มาอีกแล้วใช่ไหม ใต้ตาของเธอมันน่าใสๆเอ้ยอาจดึงอยู่ที่ไหน กลับมากับฉันเธอได้ไหมแค่อยากให้หยุดคิดเรื่องเขาสักพักจะไม่ต้องเท็กซ์ไปไม่ต้องรอเขาทักฉันจะกุมมือเธอและอยู่กับเธอคืนนี้ดูแลห่วงใยแบบเพื่อนที่แสนดีถ้าไม่ไหวก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าไหวหรอก ถ้าเธอรู้สึกว่าต้องการก็เธอก็แค่บอกฉันจะอยู่ตรงนี้นานๆนานๆให้เธอที่เธอต้องการ เพราะสุดท้ายแล้วเธอคงกลับไปหาเขา ไปคุยกับเขาดีๆเธอไม่ต้องกังวลเรื่องเรา ฉันแค่ทำให้เธอหายเหงา เพราะว่าคงมีเพียงแค่เขาทำเธอหายดี I will be your remedy every day, every night you can come to me. หลับตาและฟังให้ดีสัมผัสความเป็นห่วงจากฉันในเมโลดี้ ต่อให้เธอจะพูดเขาจะรู้ไหมมีแค่ฉันเดียวคนเดียวที่จะเข้าใจ You know I will be there by your side เป็นผ้าพันแผลของเธอให้ไว้ก่อนไม่จำเป็นต้องบอกว่าไว้รอ ถ้าเธอรู้สึก ว่าต้องการก็เธอก็แค่บอกฉันจะอยู่ตรงนี้นานๆนานๆให้เธอที่เธอต้องการ เพราะสุดท้ายแล้วเธอคงกลับไปหาเขา ไปคุยกับเขาดีๆเธอไม่ต้องกังวลเรื่องเรา ฉันแค่ทำให้เธอหายเหงา เพราะว่าคงมีเพียงแค่เขาฉันจะอยู่ตรงนี้นานๆนานให้เธอที่เธอต้องการ เพราะสุดท้ายแล้วเธอคงกลับไปหาเขา ไปคุยกับเขาดีๆเธอไม่ต้องกังวลเรื่องเรา ฉันแค่ทำให้เธอหายเหงา เพราะว่าคงมีเพียงแค่เขาทำเธอหายดี ฉันแค่ทำให้เธอหายเหงาเพราะว่าคงมีเพียงแค่เขาทำเธอหายดี สวัสดีท่ามกลางทุกคนนะครับสวัสดีตรงนี้ครับ สวัสดีนะครับ ตรงนี้นี่คือ บัตรราคาเท่าไหร่กัน 5,000 3,000 อ๋อซื้อ 3,000 ซื้อบัตรอะ 3,000 แต่ว่าไปซื้อบัตรผีที่เขาบวกอีก 2,000 ตรงนี้นะครับสวัสดีนะครับ ดีใจนะครับได้ใกล้พวกคุณนะครับ2 ปีนี้ไม่ได้ใกล้กันเลยนะครับ ชอบมากชอบมากคนนั้นขนตาแน่นมากนะครับ ขนตาแน่นมากนะครับ ผมเดาว่า กระเช้าสูงๆเมื่อกี้คุณน่าจะไม่เห็นแน่ๆเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้แหละครับเป็นยังไงสวัสดีจากด้านหลังพวกคุณนะครับ โอ้โหโอ้โห และแน่นอนครับด้านหลังตรงนั้นครับสวัสดีครับ นี่คือช่วงท้ายๆแน่ๆคุณกดเอาช่วงท้ายๆใช่ไหมฮะ แต่ขอบคุณมากจริงๆนะครับก็จริงๆตรงนี้เนี่ย ผมเนี่ย หาเรื่องที่จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ใกล้ที่สุดอะเพราะว่า ช่วงคอนเสิร์ตของเราจัดมาในช่วงที่หลังจากประกาศถอดแมสได้แล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนวันนี้ด้วยความปลอดภัยเนี่ยก็ให้ใส่แมสกันไว้แต่ว่า มันไม่ต้องเว้นระยะละ ผมเนี่ยก็เลยปรึกษาทีมงานว่ามีอะไรบ้างที่ผมจะสามารถใกล้ทุกคนได้นะครับ เราก็เลยย้าย stage อะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ปัญหาของมันก็คือเสียงมันสะท้อนมากๆแล้วผมก็จะไม่ค่อยได้ยินเพลงนะครับ แต่นั่นเท่ากับว่าถ้าผมย้ายเวทีมาอยู่ท่ามกลางพวกคุณอ่ะ ผมจะได้ยินพวกคุณ ซึ่ง ผมอยากได้ยินเสียงของทุกคนมากๆนะครับ ให้ชัดมากขึ้นเพราะบนนั้นบางทีเราไม่ได้ยินเสียงคนดู ผมเลยคิดว่าผมจะหยิบเพลงเพลงหนึ่งมาร้องกับทุกคน ตรงนี้เลย โดยที่ 80% เป็นเสียงของพวกคุณร้องนะครับ อันนี้เราวัดใจกันไปเลยนะ วัดใจกันไปเลย คือคุณอาจจะ ตีตั๋วมาเพื่อให้ผมเป็นเด็กเอ็นของคุณก็ได้นึกภาพออกไหมฮะ แต่ว่า ตัวผมก็รู้สึกว่า ถ้าตลอดทั้งโชว์ฉันขอแค่หนึ่งเพลงแบบว่าให้เป็นเด็กเอ็นที่แขกเอ็นบ้างเนี่ย ก็ ผมว่าแขกทุกคนน่าจะยินดีนะครับ ทุกคนไหวกันไหมฮะ ตอนนี้นะครับ 7,000 เริ่มบ่นแล้วนะครับ จ่ายตังค์มาทำไมนะครับ มาร้องเพลงให้นักร้องฟังด้วยนะครับ หนึ่งเพลงหนึ่งเพลง ตรงนี้มันสะท้อนมันฟังยาก แต่ว่าเสียงพวกคุณผมฟังง่าย เพราะนั้นเราจะร้องหนึ่งเพลงที่ปกติผมร้องเป็นเพลงสุดท้ายของโชว์นะฮะ พร้อมไหม ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าถ้าสมมุติร้องแล้วเนื้อผิดนะครับ เพราะทุกวันนี้ที่ผมร้องอยู่ผมก็ไม่ได้ร้องถูกนะครับ ได้ไหมเฮ้ยผมกินน้ำก่อนได้ไหม ผมกินน้ำก่อนขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ รักเหมือนกันครับ ไม่รักไม่ทำคอนเสิร์ตเดียวหรอกครับ เหนื่อยชิบหาย เล่นปกติก็สบายอยู่แล้วนะครับ เอาล่ะ นี่คือโครงการคนละครึ่งครับ เพลงต่อไปคุณจะร้องกับผมด้วยนะครับ พร้อมหรือยัง
พร้อม
ทะเยอทะยานคอนเสิร์ตพร้อมหรือยัง
พร้อม
นี่คือเพลงของคุณครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าพิงครับ